พวกมึงเห็นไอ้เกียวปะวะ
เออโทรไปแม่งก็ไม่รับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไปไหนของแม่งวะ
นี่มันอะไรวะเนี่ย
กูดู เป็นยังไงบ้างวะ
รอแล้วรอแล้ว จัดเสื้ออีกนิดนึงก็ perfect แล้ว เท่นะ
ไอ้บอยอะ ว่าไง
บง ตุบ ตุยและสู่ขิด
แปลว่าอะไรวะ
ดี
พวกมึงฟังกูไว้เลยนะว่ากูนี่แหละ จะเป็นคนแรกในกลุ่ม ที่มีแฟนแน่นอน
<laughs> ก็ ยินดีด้วยยินดีด้วยก็ยินดีกับผู้หญิงคนนั้นด้วย
เย่
อ๋อเย่เย่เย่
เย่
เย่เย่ อะไรวะ มึงเป็นไรวะหมู
พวกมึงช่วยดูให้หน่อยดิ แบบนี้มันแปลว่าอะไรวะ
เชี่ย
มาดูเกมที่บ้านเราไหมมาดูเกมที่บ้านเรามาดูเกมที่บ้านดูเกมที่บ้านเราไหมมาดูเกมที่บ้านเราไหม
ไม่จริง ไอ้หมู
เกียวเกียว
ไม่จริง
ไอ้เกียว
จะไปยิงกูได้ไงไอ้เกียวจะไปยิงกู
ไอ้เกียวใจเย็น อุ้ยไอ้เกียวมึงใจเย็น เล่นใหญ่ไป
เออใจเย็น
อะไรวะ แค่ข้อความแค่นี้นะ
มึง นี่มันอ่อยเลเวลสิบเต็ม max เลยนะ มันเป็นศัพท์ไว้อ่อยผู้มึงไม่เคยได้ยินเหรอ มาดูแมวที่ห้องเราไหมมาดูหนังที่ห้องเราไหมอะ อย่างเนี้ยมันอ่านเกมขาด มันรู้ว่าต้องใช้คำว่าเกมเพื่อล่อลวงไอ้หมูไปกระทำชำเรามึง
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิ
ไอ้หมู
เฮ้ยไอ้เกียว
ไอ้เกียว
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 เฮ้ย
ใจเย็น
ถึงแม้ว่ากูจะเสียใจ ที่กูไม่ใช่คนแรก แต่ไม่เป็นไร กูจะสอนมึงอยู่กับผู้หญิงเองเว้ย
แนะนำกู ฮะอ่ะฮะ
ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่เออเออ มึงต้องอย่าแสดงความไม่มั่นใจให้เขาเห็นเลยนะเว้ย รอยยิ้มเนี่ยสำคัญมาก มึงต้องทำตัวให้ดูเป็นธรรมชาติเข้าไว้
ธรรมชาติ
ยิ้มเข้าไว้
ยิ้มยังไงยิ้มอย่างนี้
เออและไอ้หมู มึงต้องแต่งตัวให้ดูดี ไปเดี๋ยวพวกกูช่วย กูว่าก็โอเคนะ
อืม กูว่าดูดีแล้ว
เอาเว้ย อย่าให้เสียชื่อบ้านคลองกระต่าย นี่
วิ จี พี เอส ก็ถูกนี่หว่า แต่ทำไมมันเงียบๆจังวะ มีคนอยู่บ้างไหมเนี่ย <coughs> วันนี้วิกิดูดีมากจังเลยนะเฮ้ยมากจังคำมันดูแปลกๆว่ะ วันนี้ วิกิดูสวยมากเลยนะไหนเกมที่อยากให้เราดูเหรอเราพร้อมดูแล้วเปิดเลยเปิดให้เราดูเลย
เอ้าหมูถึงแล้วทำไมไม่กดกิ่งเรียกไม่ก็โทรหาเราก็ได้
เออ เราเห็นบ้านมันเงียบๆอ่ะเรานึกว่าไม่มีคนอยู่
พอดีพ่อกับแม่เราไม่อยู่บ้านอ่ะ เข้ามาไหม
พ่อแม่เธอไม่อยู่บ้านเหรอ
อืม
เออแปลว่า วันนี้วิกิ
เข้าไปคุยกันข้างในเหอะ ปะเร็วหมู เร็ว ปะ เป็นไรตื่นเต้นเหรอ
นิดนึง ครั้งแรกจริงๆให้โอกาสเราด้วยนะ
ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน ขึ้นห้องกันไหม หมูพร้อมไหม
ก็ต้องพร้อมแหละ